รอบใหญ่3ครับเป็น6หลังครับ ใหญ่ๆนะครับเนี่ย รุ่นจำ ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันจันทร์ที่12สิงหาคม2567ครับ มายามรอบครับ นะครับเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนนะครับ บรรยากาศบ้านหน้าเฮา พามายามรอบเมื่อคืนนี่ตกหนักครับ ถ้าลุ้นนำกันว่าจะมีหยังติดรอบบ่ ยามรอบเฮา นะครับหมายเดิมครับหมายเดิม คลองบรรยากาศเหมือนเดิมครับ ไปหมานบ่หมานเนาะเมื่อคืนฝนตกครับ ต้องมีแต้มไหมเนาะ ฝนตกนี่ต้องมีแต้มแท้ปะ ปลาต้องบืนแน่นอนแหละ เอาลุ้นน้ำกันคือเขาครับ ใส่ไม้เคลียร์ก่อนนำทางก่อน ให้มันหมานเด้อหลังแรกเลย เอา หนึ่งสองสาม เฮ้ย โอ้ แต้มใหญ่ครับแต้มใหญ่มาแล้ว แต้มใหญ่ของเรามาแล้วครับ ปลาไหลนะครับเนี่ย โอ้โหรุ่นนี้รุ่นใหญ่ ใหญ่ที่สุดเลยครับ ใหญ่ที่สุดที่เคยดักลอบมานะครับเนี่ยโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วหลังแรกมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้งแต่ดักลอบมาครับเพิ่งมีตัวนี้ละใหญ่ที่สุดโอ้ยใหญ่แล้วครับ ฝนตก ตั้งแต่ดักลอบมาครับเพิ่งเจอตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่6แล้วมั้ง น่าจะเป็นตัวที่6แล้วครับเนี่ย แต่ว่าใหญ่อีหลีนะครับ โอ้ยรุ่นจัมโบ้เลย ฮะ มาแล้วมาแล้วมื้อนี้มาแล้ว หลังแรกครับ น่าสิ มีประมาณ6หลังนะครับรอบน้อยนี่2รอบใหญ่นี่ รอบน้อย3รอบใหญ่3ครับเป็น6หลังครับ ใหญ่ๆนะครับเนี่ย รุ่นจัมโบ้เลย อ่ะหมานสุดๆหมานสุดๆ หมานแล้วหมานแล้วหมานสุดๆครับหมานสุดๆ ต้องหาแบบพับข้างซะแล้วแบบนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เขาแบบพับข้างครับรอบ แบบพับข้างมันจะใส่ง่ายกว่า อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เนาะ ยังไม่พัฒนา โอ้ย ตัวใหญ่แท้ๆว่ะ ใหญ่สุดๆตั้งแต่ดักมาครับโอ้ยแต้มใหญ่ โอ้ยมันหมานอีกเด้อ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ไปดักคือเก่า ไปดักเหมือนเดิมครับ ดักเหมือนเดิม นี่ครับวิธีดักผมแบบนี้ ดักแบบนี้ครับ ปกไว้นิดนึง กันใครเห็นเนาะ ปกไว้เผื่อมีอะไรเข้าไปจะได้ไม่ดิ้น นี่ครับกัน โอเค เสร็จเรียบร้อย